สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมโรงงาน ไม้ท่อนสูงอีกแล้วครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเปลือกไม้ยางครับ เปลือกไม้ กระเทาะออกมา กระเทาะออกมาแล้วครับ เป็นเปลือกกองไว้ เอาประโยชน์ เดี๋ยวต้องถามโรงงานไปทำอะไร เปลือกไม้ เปลือกไม้ ยกทรง ยกทรง ทุบเปลือกครับ อันนี้ทุบเปลือก ทุบเปลือกไม้ ทุบเสร็จแล้วก็มากองแบบนี้ครับ นี่ที่เห็นคนงานทุบอยู่ ทุบ ทุบเสร็จแล้วก็ใช้รถ ยก ยกไปกองเก็บ อ๋อเปลือก
ใหญ่
เปลือกนี่เข้าโรงงานนะ โรงงาน ทำเป็นเชื้อเพลิงครับ เชื้อเพลิงของโรงงาน
ได้ใช่
ครับ
เนี่ยอย่างอย่างนี้ก็ไม่อยากได้
<coughs> ครับ
มันจะหมด
ครับผม
ไม่ต้องไปพูดอะไรกันมาก คุณมาเท่าไหร่คุณคุณก็จะได้แบบประมาณเท่านั้นแหละแต่อย่างเงี้ยมาแล้วผมปอกไปเดี๋ยวก็เจอตาข้างในอีก เนี่ยถ้าไม่เชื่อผมนะ
มีมีมี
เออลองเอาฝานถากตัดมาแล้วลองเอาฝานถากที่นู่นได้เลย แต่ใหม่ๆเนี่ยตามันยังไม่ขึ้นขึ้นยังไม่ขึ้นมาก
ครับ
ถ้าไปถึงแล้วแค่ตรงเนี้ยจะขึ้นตาแล้ว
ครับ
แบบนี้สวยอีก แบบเนี้ย
ยางหยดเลย
ถ้าคุณมาเนี่ยมาให้ได้แบบเนี้ย
ยางหยดเลย ยางหยดกลมตรง
แล้วลูกน้องเวลาเขาทำงานเขาก็ไม่มีปัญหา
ยางหยดกลมตรง
เอาวัดมากเดี๋ยวพวกคุณก็บ่นอีกไอ้ตัดมากพวกคุณก็บ่นอีก ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่า ผมก็คือลูกจ้างลูกน้องผมก็คือลูกจ้างเขาเหมือนกัน
ครับผมครับ
เขาก็ทำน้ำตามหน้าที่เขาอะนะ เนี่ยจะหาได้ขนาดนี้ทั้งนั้นนะแจ๋วเลย งานโตด้วยนะ
อ่า
ได้โตตั้งขนาดนี้แจ๋วเลย อย่างอย่างนี้ถือว่าเล็กไปนะ
เล็กไป
อ๋อเล็กไม่ไม่ถึงร้อยแปดสิบ
ใช่
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบ
ใช่
ร้อยเจ็ดสิบ ความโตร้อยเจ็ดสิบเซน
อันนี้หมายว่ามาคุณมาโตได้ร้อยแปดสิบแต่พอเขาวัดแล้วเขาตัดเปลือก
พอวัดตัดไปสิบเซน
เออ
ก็เหลือร้อยเจ็ดสิบ
ถ้าถ้าไม่อยากให้เขาตัดเปลือกแล้วก็ไอ้ไอ้อะไรอะไอ้เป็นไม้เท้าช้างอย่าเอามานะ
เท้าช้าง
ก็ที่เราตัดเดิมของเดิมก็ตัด
หรือถ้าคุณไม่อยากให้เขาตัดเปลือกไม้สภาพมันสวยเนี่ยคุณจะฟันไม้เขาเลยก็ได้ฟันมาเลยก็ได้ เขาก็ไม่ตัดเปลือก
แต่คนตัดคนฟันลำบาก ในป่า
ใช่
ใช่มันไม่รอบควันไม่รอบมันไม่เหมือนมัน
มันมันมันกิ้งไม่ได้
มาควันที่นี่ที่นี่ควันรอบ
เพราะผมต้องมาปอกเปลือกอีกไม่ปอกเปลือกเดี๋ยวก็ไปเจอหินเจอตะปูเข้าไป
ครับ ครับ
มีดเล่มมาสองหมื่นบาท
ครับ
ครับครับครับ
แล้วโดนเข้าไป บางทีโดนเข้าไปปิ่นเป็นขนาดเนี้ย ทำอะไรไม่ได้เลยผมต้องรับจนหมดอ่ะ
อ่า เมีย
ช่างกองผมไม่เอานะ
นี่ไม่เอา
เพราะว่าอย่างเงี้ยไม้
กล่องนี้ไม่เอาไม้เสีย
กี่ปีอ่ะกว่าจะโต
ที่มันเสียว่าเป็นปุ่มใช่ไหมครับนี่ครับปุ่ม
อ่ะตัวนี้คือปุ่ม
เนี่ยปุ่ม
ปุ่มสองตุ่ม
ปุ่มสองปุ่มดีนะ อ๋อไม่เอาเลยแล้วทำไงอ่ะเขาก็เขาก็ไม่ขนกลับเหมือนกัน
คือผมก็ยกออกมา
ให้เขามาขนไปเอง
ถ้าจะเอากลับก็
ใช่
ก็กลับได้
จะเอากลับ
อย่างนี้
แต่ถ้าไม่เอากลับก็ทิ้งไว้ผมติดต่อที่ถ้าไม่เอากลับผมก็
ถ้าไม่เอา ครับ
ชั่วโมงหมดแล้ว
ต้อง ให้พี่เขาจัดแจงว่าจะเอาทำไง
จะแจ้งว่าจะยังไงเออ
จะผ่าเป็นเชื้อเพลิงอะไรก็ว่ากันไป
เออครับครับครับ
แต่ถ้ามาให้ผมพวกผมช่วยรับซื้อช่วยรับพวกนี้ผม
เออไม้ไหน
ครับ
ซื้อไปแล้ว
ที่เขาไม่เอา
ครับ
ผมเอาไปไปไม่ได้
อะเต้ย
ครับ
ครบอย่างเงี้ย
อยากขายอยากขาย คดคด
คดด้วยใส่เอียงด้วย
คดคดไม่เอาคด คดไม่เอา
ทีนี้ผมไม่เอาคือเป็นเขาเรียกว่าไส้ไส้เขาเรียกว่า
ไส้
ไส้ร่อนไส้ร่อน
ไส้ร่อน
ไม่ใช่ว่าเป็นป่าแบบยางพารานะ
เป็นปุ่ม
อยู่ป่า
เป็นปุ่มเป็นตม
มีตรงนู้นต้นหนึ่ง ตรงนี้ต้นหนึ่งตรงนู้นสองต้น
ใช้ไม่ได้
อย่างเงี้ยมันมันยาก
ที่อยู่ผมแยกส่วนนะคือไม้ที่ผมมาคันหนึ่ง
แต่ถ้ามันมัน
ครับ
ไม้ที่ผมรับซื้อผมจะเอาไว้ข้างในก่อน
ตัดที่รุ่นได้เลยถ้าคุณตัดได้ด้วยนะ
ครับ
ไม้ที่นี้เขาไม่รับซื้อผมจะกองไว้ข้าง
ปัญหามันก็จะลด
ไว้ข้างนอก
นอกเพื่อ เดี๋ยวเจ้าของเขาไม่
มันสั้น
แล้วมา
ไม่
เอามาเอามาง่าย
เจรจากัน
ไม่พอใจหาว่า
ไอ้ยาว
ครับ
ไม้เขาไม่ดูขอดูเราก็
มาก็มายากไอ้เบี้ยว
อ่า
ต้องมีของให้เขาดูเป็น
ก็เลี้ยวยาก
ครับ
เพื่อเพื่อความสบายใจสองฝ่ายว่าเหตุผล
ครับ
ที่ไม้มันเป็นยังไงคือ
ครับ
โชว์โชว์ให้เขาดูไม่ใช่ว่าซื้อไม่ซื้อแล้วเราผมดูคนเดียวแล้วเขาไม่มีรูปให้เขาไม่มี
ครับอ่าฮะ ครับ ครับ
ข้อมูลที่เขาเดี๋ยวเคลียร์กันไม่ลงตัว
ครับครับ
เดี๋ยวปัญหาจะยาว
ถ้ามันไม่มีสวนปัญหาลานกิ่งก็ไม่ต้องมีสวนเขาอยู่
ครับ
ผลไม้เขาอยู่ต้องลานกิ่งอีก
ปอกเปลือกปอกเปลือก มาชมวิธีการปอกเปลือกไม้ครับ ปอกเปลือกไม้ อย่าไปอยู่ใกล้เดี๋ยวหัวขวานหลุด <laughs> ถ่ายลายไหน <laughs> ลาย สร้อยเส้นเบลเลอร์เลย สร้อยเส้นเบลเลอร์เลย อ่าถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย เฮ้ย ดูครับอาชีพปอกไม้ มีเงินเก็บซื้อสร้อยได้เส้นเบลเลอร์อ่า ได้เงินห้าพันกันหรือเปล่าครับหมื่นห้า อ้าวเหรอ นี่
การสังคมมันลดให้อยู่
อ๋อประกันสังคมอ๋อประกันสังคมจ่ายให้โอเค ประกันสังคมจ่ายให้ ครับ ไอ้ประกันสังคมก็จ่ายมันอ๋อยังยังทำงานอยู่ยังทำงานอยู่แต่ถ้านายจ้างให้ออกจากงานก็จะได้เงินชดเชย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ